สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel ในคลิปนี้ครับผมมีเคล็ดลับดีๆครับผมมาบอกกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผมในกรณีที่ท่านหลายท่านนะครับผมประสบปัญหาเจอกันว่าลักษณะที่ต้นยางที่เกิดเป็นโรคเชื้อรานะครับเชื้อราต่างๆที่เข้ามากัดกินต้นยางของเราตรงนี้นะครับลักษณะต้นเป็นแบบไหนแล้วก็วิธีป้องกันทำแบบไหนนะครับในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาบอกท่านผู้ชมครับผมว่าวิธีการดูแลรักษาเบื้องต้นสำหรับต้น ยางชำถุงตาเขียวแบบนี้ครับผมที่เกิด เป็นโรคเชื้อรานะครับลักษณะอาการลำต้นของเขาจะเกิดแบบไหนจะเป็นยอดแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับผม อ่าอย่างที่ผมเกริ่นไปบอกท่านผู้ชมไปแล้วเมื่อกี้ครับผมว่า ยางตาเขียวเนี่ยครับผมไม่ว่าไม่ว่าเราจะทำชำไว้ห้าร้อยหรือว่าพันหนึ่งสองพันสามพันต้นอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่ว่ามันจะติดไปทุก ทุกต้นนะครับท่านผู้ชมมันจะมีโรคขึ้นมาด้วยเพราะว่าช่วงนี้ที่ผมอ่า ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยครับผมจะเป็นช่วงปลายฝนแล้วมันก็จะมีฝนตกมั่งน้ำค้างมั่งนะครับก็คือจะทำให้ต้นยางนี่ครับของเราเนี่ยครับจะเกิดเป็นเชื้อโรคได้ง่ายโรคหลักๆเลยที่ที่เกิดกับยางตาเขียวที่เราเพาะชำไว้เนี่ยครับมันก็จะมีอยู่ที่ว่าอาจจะเป็นโรคเชื้อรานะครับเชื้อราจะเป็นพวกราน้ำค้างนะครับ โรคไฟทอปธอร่านะครับอันนี้จะเป็นกันเยอะเนี่ยผมก็เจอเหมือนกันขนาดท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมดูคลิปก่อนโน้นที่ผม ใช้ยาป้องกันเชื้อราไปนี่ผมฉีดทุกอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมอาทิตย์ละครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง อ่าหนึ่งครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์เนี่ยครับก็จะเกิดได้นี่ครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเกิดขึ้นมาแบบนี้อันนี้คือเกิดจากเชื้อราครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับ เชื้อราอันนี้ครับผมจะเป็นเชื้อราก็คือจะกัดกินแล้วถ้าท่านผู้ชมถ้าเจอปัญหาแบบนี้ครับผมนะ ถ้าเราไม่จำ กำจัดทิ้ง มันจะลามนะครับท่านผู้ชมอันนี้ท่านผู้ชมต้องระวังเลยคือมันจะลามจากต้นนี้ไปสู่ต้นนั้นนะครับผมให้ท่านผู้ชมรีบกำจัดทิ้งเลยนะครับ นะครับกำจัดทิ้งเลยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้เพลินผมติดธุระอยู่ผมไม่ได้มาไม่ได้มาดูแปลงคือมันจะมีรดน้ำรดน้ำอย่างเดียวเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ จากแถวเมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหมต้นข้างๆกันเห็นไหมครับเนี่ย เป็นเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือ ไม่ใช่ครับอันนี้คือเนี่ยตาของเขา ไม่งอกแล้ว นะครับอ่าท่านผู้ชมดู อึ๊บ โอเคเห็นไหมครับ เนี่ยครับ อยู่ละแวกใกล้กันเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยครับต้นออกมาสวยเลยนะครับแต่คือโดนเชื้อราเนี่ยครับทำลายอันนี้คือผมขณะผมฉีดยาไว้แล้วนะครับ แต่ก็ยังโดนเลย อันนี้ก็ ไม่ไม่เกิดแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมครับต้นนี้สวยนะครับเนี่ย โดนเยอะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับ ขั้นตอนที่ท่านผู้ชมดูนะครับถ้าถ้าเจอในแปลงของเราแบบนี้ท่านผู้ชมถ้าเจอในแปลงแล้วนะท่านผู้ชมต้องรีบจัดการเลยนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมปล่อยทิ้งไว้นะครับผมมันจะลามจากต้นนี้ไปสู่ต้นอื่นนะครับแบบนี้เป็นกันเยอะ เนี่ยสำหรับมือใหม่ครับท่านผู้ชมต้องเอา ต้องมาคอยหมั่นตัวด้วยยาเชื้อราป้องกันนะครับ อย่าได้ขาดครับผมท่านผู้ชมยิ่งช่วงนี้ช่วงหน้าฝนอากาศเปลี่ยนแปลงเงี้ยจะเป็นกันเยอะ จะเป็นกันเยอะมากครับ เนี่ยท่านผู้ชมดูโอ้นี่ตายเยอะเลยครับผมแปลงนี้ โดนเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ระวังครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูอ่าตรงนี้เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมครับ พอเขาเป็นมาปุ๊บเลยครับท่านผู้ชมใบเขาจะเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ยอาการแบบนี้ครับท่านผู้ชมถ้ามีอาการแบบนี้ครับผมนะครับเขาจะเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งมาแบบนี้สุดท้ายก็เป็นแบบนี้มันจะลามจากทั้งแถวครับท่านผู้ชม อันดับแรกให้ท่านผู้ชมกำจัดทิ้งแล้วก็ทำการพ่นยาเดี๋ยวตัวยาผมจะขึ้นไว้ให้นะครับท่านผู้ชมยาที่ว่าป้องกันเชื้อรานะครับผมจะขึ้นไว้ให้ให้ท่านผู้ชม ไปหาซื้อมา มาฉีดก็คือประมาณหนึ่งช้อนนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วท่านผู้ชมลองไปย้อนดูคลิปเก่าได้อันนั้นคือ หนึ่งช้อนครับผมหนึ่งช้อนต่อน้ำประมาณหนึ่งลิตรแล้วก็ฉีดพ่นประมาณช่วงเช้าก็ได้ครับช่วงเช้าช่วงเย็นฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งท่านผู้ชมมันจะป้องกันได้ก็คือถึงจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่มันก็ช่วยให้เราต้นยางของเรา อยู่รอดปลอดภัยได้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 นานเหมือนกันครับท่านผู้ชมเพราะว่าอันนี้ผมพลาดเองนะครับยอมรับเลยว่าพลาดเพราะว่าไม่ได้มาดูแปลงนี่เห็นไหมครับ อยู่ละแวกเดียวกันครับท่านผู้ชม เป็นเยอะเลยตายเยอะเลย เนี่ย แถวนี้ทั้งแถวนะครับ เนี่ยโดนเนี่ยท่านผู้ชมดูไหมครับ นี่คือความเสียหายนะครับที่เราไม่ได้มาดูเพราะว่าถ้าถ้ามันเป็นแล้วมันจะลามที่ผมบอกไปมันจะลามไปหมดเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยอันดับแรกเราต้องกำจัดทิ้งแล้วตัวนี้ครับผมเราไม่ควรจะถอนทิ้ง เอ่อไม่ควรจะถอนนะครับแล้วก็โยนทิ้งในแปลงตรงเราตรงนี้ของเราครับท่านผู้ชมต้องเอาไปทิ้งไกลๆด้วยเพราะว่าบางทีตัวนี้มันจะมีละออง ละอองของพวกเชื้อรานะครับเชื้อราออกมันจะมากับพวกอากาศมันจะปลิวไปครับท่านผู้ชมนะปลิวไปทางนี้ นะครับอันนี้เราต้องเอาควรไป ทิ้งไกลๆเลยเนี่ยอันนี้ท่านผู้ชมต้องต้องระวังด้วยสำหรับมือใหม่นะครับที่ที่ทำยาง เนี่ยลักษณะอาการของเขาจะเกิดแบบไหนก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับท่านผู้ชม เนี่ย อันนี้ต้นนี้ครับผมเป็นแบบเนี้ยก็ ไม่น่าจะรอดนะครับแต่ถ้าเราฉีดยาทันก็น่าน่าจะน่าจะเอาทันอยู่ แบบนี้ครับผม มันจะเป็นกันเยอะครับผม เดี๋ยวดูนิดนึงครับเห็นไหมครับโดนกันเยอะเลย โดนเยอะนะท่านผู้ชม โดนเยอะเลย โอเคครับผมนะครับนี่ก็ถือว่าเสียหายเยอะพอสมควรครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ที่ประสบปัญหาแบบนี้ครับผมก็ลองเอา ข้อแนะนำนะครับหรือว่าวิธีแก้ไขอาการเบื้องต้นหรือว่าวิธีแก้แบบนี้ครับผมลองไปปรับใช้กันดูครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามไปด้วยครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ